ข้อที่ 3 กำหนดให้ f(x) เท่ากับ -1 เมื่อ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 0 f(x) เท่ากับ x บวก 3 ส่วน 3 ลบ x เมื่อ x มากกว่า 0 แต่น้อยกว่า 2 และ f(x) เท่ากับ รูท x บวก 23 เมื่อ x มากกว่าหรือเท่ากับ 2 แล้วฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ 0 และ x เท่ากับ 2 หรือไม่ ขั้นตอนแรกคือ หา f(x) โดยแทน x เท่ากับ 0 ก็คือ f 0เท่ากับ -1 ขั้นตอนที่ 2 หาลิมิต x เข้าใกล้ 0 จากทางลบ vs กับลิมิต x เข้าใกล้ 0 จากทางบวก ลิมิต x เข้าใกล้ 0 จากทางลบคือ น้อยกว่า 0 ก็คือ สมการบนคือ -1 vs ลิมิต x เข้าใกล้ 0 จากทางบวก คือสมการกลาง ก็คือ 0 บวก 3 ส่วน 3 ลบ 0 ก็คือ -1 vs กับ 3 ส่วน 3 ก็คือ 1 จากนั้นขั้นตอนที่ 3 เปรียบเทียบคำตอบของขั้นตอนที่ 1 และขั้นตอนที่ 2 ดังนั้น ขั้นตอนที่ 1 ไม่เท่ากับขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนต่อไป หา ความต่อเนื่องที่ x เท่ากับ 2 ก็คือ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือหา f(x) โดยแทน x เท่ากับ 2 จะได้เป็นรูท2บวก23 ก็คือรูท25 ซึ่งรูท25 ก็คือ 5 ขั้นตอนที่ 2 หาลิมิต x เข้าใกล้ 2 จากทางลบ vs กับลิมิต x เข้าใกล้ 2 จากทางบวก ลิมิต x เข้าใกล้ 2 จากทางลบ ก็คือ น้อยกว่า 2 ใช้สมการกลาง ก็คือ 2 บวก 3 ส่วน 3 ลบ 2 vs กับ x เข้าใกล้ 2 จากทางบวก ก็คือ มากกว่า 2 ใช้สมการล่างก็คือ2รูท2บวก23 2บวก3คือ 5 ส่วน3ลบ2คือ 1 vs กับ รูท2บวก23คือรูท25 5ส่วน1ก็คือ5 vs กับรูท25ก็คือ 5 ขั้นตอนที่ 3 เปรียบเทียบคำตอบของขั้นตอนที่ 1 กับขั้นตอนที่ 2 ดังนั้น ความต่อเนื่องที่ x เท่ากับ 2 ก็คือ ขั้นตอนที่ 1 เท่ากับขั้นตอนที่ 2 ตอบ f(x) ไม่ต่อเนื่องที่ x เท่ากับ 0 แต่ต่อเนื่องที่ x เท่ากับ 2